สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์นะคะ ใน Facebook ด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะก่อนอื่นให้ทุกคนเปิดแท็บใหม่มาหรือเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ แล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยนะคะก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะและถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆ หรือชื่อผู้ใช้จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านด้วยนะคะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะและถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะใน Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่แพลตฟอร์ม Facebook ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเลยนะคะ เลือกบริการด้วยนะคะ นี่เลือกครบหมดแล้วนะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราเอาลิงก์มาวางแล้วเนาะเอาแค่หนึ่งร้อยก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่เก้านาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่หกบาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เราสอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานนะคะ ต้องมาเติมเงินก่อนใช้บริการนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet สำหรับใครที่ใช้ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อทำข้อตามข้อมูลเมื่อทำตามรูปภาพนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ ให้ไปที่ตัวช่วยเหลือเพื่อติดต่อแอดมินได้เลยนะคะอ่ะบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter นะคะ Spotify นะคะ TikTok Discord ก็มีครบหมดเลยเนาะ มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วให้ด้วยนะคะ สองแพลตฟอร์มด้วยกันจะเป็น Facebook กับ TikTok นะคะ ราคาต่อยอด หนึ่งพัน เขาก็จะมีตั้งให้ด้วยนะคำสั่งซื้อคำสั่งซื้อที่แบบต่ำสุดนะคะ สูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีให้หมดเลยเนาะ สามารถคลิกดูเพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าสนใจบริการก็แค่ซื้อตรงนี้กันเลยก็ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาเช็คกันได้เลย ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ แล้วก็สถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าต่อมานะคะที่ การติดต่อแอดมินก็คือทางตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เติมเงินผ่าน True Money Wallet มาเมื่อกี้นะคะ แล้วเงินไม่เข้าเนาะ ก็ให้มาติดต่อผ่านตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เลือกหัวเรื่องของเราก็คือการเติมเงินนะคะ เลือกการชำระเงินก็คือ True Money Wallet นะ หรือไม่ก็อั่งเปานะคะนี่ใส่รหัสนะคะ ใส่อีเมลการชำระเงิน แล้วก็จำนวนเงินที่ชำระมานะคะ จากนั้นให้ส่งข้อความเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลย จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่า ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ ก็คือช่องการแนะนำเพื่อนนะหรือ Affiliate นั่นเอง เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาลองใช้บริการแบบนี้เนาะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ปั๊มเร็ว ปั๊มดี ปั๊ม ถูกใจที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูนะ ยอดไลค์ของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้าสิบสี่ ขอลองรีดูก่อนนะ เพราะเมื่อกี้มันขึ้นมาเป็นร้อยเลย อ่ะ ก็ขึ้นมาเป็น ร้อยห้าสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือยอดถูกใจแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอคที่ถูกใจนะคะ ก็เป็นแอคของชาวต่างชาติล้วนๆเลยนะคะ น่าจะเป็นของคนเวียดนามล้วนๆเลยนะ อ่ะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ก็เข้ามาลองใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ หากชอบใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ